โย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 กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงครับ วันนี้พามาชมแบบว่าทุกช่องเลยดีกว่า ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่น้องเขากำลังพ่นกันสนิมอยู่นะครับ เราเรียกว่าเป็นงานขั้นตอนท้ายๆแล้วดีกว่า เพราะก่อนที่จะมาพ่นกันสนิมได้นะมันต้องผ่านกระบวนการปรับสภาพช่วงล่าง โดยการล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ขัดสนิมที่มันเป็นสนิมพองๆออกมาครับ ก็คือขัดออกไปก่อนนะครับ แล้วลงน้ำยาหยุดสนิมให้ก่อน ก่อนที่จะเข้าช่องพ่นได้นะมันก็จะมีหลายกระบวนการนะ แต่อันนี้ช่องสุดท้ายปลายทางก็คือช่องพ่นนะครับ มาต่อกันด้วยช่องที่ 2 ช่องนี้คือล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาขัดสนิมนะครับ น้องเขาจะไล่เป่าน้ำแห้งแล้วก็เดี๋ยวเช็ดคราบอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เดิมที่รถคันนี้ตอนเข้ามาคือรถใช้งานแบบจริงๆเลย โคลนมาแบบหนาๆเลยนะครับ นี่ถ้าขัดชิ้นเล็กๆก็จะมีเครื่องหัวเล็กนะครับ ถ้าขัดหน้าใหญ่ก็จะมีเครื่องแบบว่าเสียบไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ <coughs> เป็นแบบว่าใบขัดลวดนะครับ ก็จะเป็นขัดหน้าใหญ่ อันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาไล่เคลียร์ผิวกันก่อนนะครับ ส่วนต่อมาเป็นช่องล้าง อันนี้จะเป็นช่องแรกเลยตอนรถเข้ามาถึงนะครับ เราจะยกล้างช่วงล่างกันก่อนนะครับ พอล้างช่วงล่างอะไรเสร็จให้มันสะอาดสะอ้านนะถึงจะไปช่องเมื่อกี้ซึ่งเป็นช่องขัดปรับสภาพผิวได้นะครับ แล้วก็ถึงจะไปพ่น โอเค วันนี้ให้ดูงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งการพ่นกันสนิมที่ร้านเนี่ยก็จะมีกระบวนการตามที่เห็นเลย นอกเหนือจากการล้างช่วงล่างแล้วก็จะล้างรถให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ก็จะมีล้างรถให้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า Accord คันนี้ไม่ได้มาพ่นกันสนิมนะ มา ใช่ใช่ มาพ่นกันสนิมด้วย แล้วก็มาขัดสีด้วยโอเค เคลียร์ เคลียร์ งงกันนิดหนึ่งนะครับ สรุปก็คือ Accord เขาทั้งพ่นกันสนิมทั้งขัดสี โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะจ๊ะ